หรือว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วก็ตามแนวคิดของ Amazing Central Embassy นั่นเองนะครับ Very good evening to distinguished guests, members of the press, ladies and gentlemen. My name is Pat Napat. I'm so excited to be here as your host and welcome everyone to Central Embassy Let's Celebrate twenty twenty-five. Very warm wishes. So today we have a special guest right here. We have Winmetawin right here. We have V Violet Wautier and Mick Metat, and we also have the creator of this amazing Christmas tree and three snowmans. So please give a warm welcome to คุณลูคัสซานาโตขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกสักรอบหนึ่งนะครับผู้ creator ของเรานะครับ So give a big round of applause to Mister Lucas. Thank you so much for joining us this event. เอาละครับทุกคนครับก่อนที่เราจะไปเริ่มงานกันนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยวันนี้มีหลากหลายมากเลยจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ บัตรเครดิต Central The One ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ แล้วก็ แอล แอนด์ อี นะครับ นี่คือช่วงทางการไปแล้วนะครับสามท่านขานอกผมแบบเมื่อไหร่จะพูดจบนะฮะตอนนี้พูดจบแล้วเรามาคุยกันได้แล้วนะฮะอ่ะก่อนอื่นเลยทักทายก่อนดีกว่าทั้งวินวีแล้วก็มิกนะครับทักทายแฟนๆหน่อยวันนี้มาอยู่กับเราด้านบนฝั่งนู้นด้วยนะฮะเต็มไปหมดเลยวันนี้เรียนเชิญครับเริ่มต้นจาก Lady First ก่อนก็ได้ครับวีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะวิโอเลตวอเทียค่ะ
ขอเสียงปรบมือน้องมิกครับน้องมิกครับเรียนเชิญ
สวัสดีครับ มิกเมธัสนะครับ
แล้วก็สุดท้ายครับวินฮะ
สวัสดีครับ Winmetawin ครับ
คือคือตอนแรกที่มาก็เห็นที่นั่งตรงนี้นะกับอู้คนไม่น่าเยอะมากมั้งก็แบบเราก็ไม่ได้ตื่นเต้นมากนะแต่พอเปิดตัวมางานยิ่งใหญ่มีการโปรยเหมือนแบบเป็นหิมะลงมาด้วยแล้วก็โอ้โหทุกคนทั้งนั้นเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะถ้าเกิดเห็นโบกไม้โบกมือให้หน่อยขอเสียงกรี๊ดจากบน บี ที เอส หน่อยได้หรือเปล่าครับอ่าโอเคเรามาคุยกันดีกว่าวันนี้คอนเซ็ปต์ของเราถึงตัวอยู่ไกลแต่เสียงมาถึงนะฮะอ่ะมาพูดถึงคอนเซ็ปต์ของเราก่อนดีกว่าวีได้เข้ามาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ความรู้สึกวีเป็นยังไงบ้างกับการเห็นงานใหญ่แบบนี้
คือรู้สึกตะลึงมากค่ะ ตอนมา sound check คือรู้สึกว้าวมาก แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเป็น snowman แล้วก็ต้นคริสต์มาสที่ครีเอทีฟมากๆ
ฮะ
มันน่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นวีวีรู้สึกว่ามันเป็นแลนด์มาร์คใหม่สำหรับวีมากๆ เหมือนกันที่จะมาถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสหน้าตาน่ารักแบบนี้ค่ะ
นี่คือ must see destination ของประเทศไทย
ใช่ค่ะ
แลนด์มาร์คใหม่อย่างแน่นอน คือเราจะเห็นนะว่าคอนเซ็ปต์ของเราเนี่ยคือจะมีตัว snowman เนี่ยสามตัวด้วยกัน ตัวใหญ่
ค่ะ
ตัวกลาง แล้วก็ตัวเล็ก คือเขาบอกว่าคอนเซ็ปต์เนี่ยมาจากว่าเวลาที่ประเทศไทยเราร้อนเนาะ แต่ว่าเราก็ยังมีความ festive อยู่ เพราะฉะนั้นเราเห็น snowman ตัวใหญ่ปุ๊บ ตัวกลางปุ๊บมันเหมือนค่อยๆละลายลงมาจนถึงตัวเล็กนั่นเองนะครับ ก็เหมือนเป็นการตระหนักด้วยถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับผม วินกับมิกล่ะครับ เป็นยังไงบ้างวันนี้ได้มาร่วมงาน เพราะว่า
ครับ
นี่เป็นครั้งแรกไหมที่สองพี่น้องร่วมงานร่วมกันวันนี้
ครั้งแรกครับที่มาอีเวนต์ร่วมกันใช่ครับ
แฟนๆ happy ไหมฮะ วันนี้เห็นทั้งสองพี่น้องมาร่วมงานกันแป๊บนึงฝั่งนี้ดังมากเลยอ่ะ ฝั่งนี้ ฝั่งไหนดังกว่าจะให้วินเดินไปบ่อยๆ แถวๆนั้น โอเค โอเค น่ารักมาก น่ารักมากอ่ะถามความรู้สึกหน่อยวันนี้มาเป็นแพ็คคู่คู่พี่น้องเป็นยังไงบ้าง
ครับสำหรับผมก็ดีใจมากๆแล้วรู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับคือตั้งแต่มางานโหจริงๆผมมาตั้งแต่เช้าแล้วครับแล้วก็ได้มาเห็น installation ที่แบบครีเอทีฟมากๆอย่างที่พี่วีบอกเลยคือผมยังคิดในใจเลยเออ Christmas tree ที่เป็นรูปแบบที่ represent ออกมาเป็นรูปแบบเนี้ยคิดได้ยังไงอะไรเงี้ยครับเออรู้สึกว่ามันครีเอทีฟมากๆแล้วก็สวยมากๆครับ
ฮะ น้องมิกเลยครับ
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากๆเลยครับที่ได้รับเกียรติมาที่นี่เหมือนกันครับแล้วก็โอ้ผมเห็นเอ่อต้นไม้คริสต์มาสหรือว่าจะเป็นทางด้านของ snowman นะครับผมรู้สึกว่าครีเอทีฟมากไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิตเลยใช่
ครับ อ่าตื่นเต้นไหมวันเนี้ย
ตื่นเต้นมาก
นี่เป็นไงออกงานอีเวนต์ครั้งแรกๆเลยไหม
ครั้งแรกๆเลยความจริงอันนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว
อ่าฮะ
ครั้งแรกที่ที่มากับพี่ชายด้วยใช่
รู้
อุ่นใจ
รู้สึกอุ่นใจขึ้นนะ
ใจขึ้นครับ
เหมือนมีคนคอย back up ให้ประมาณนั้นนะครับ <laughs> คือต้องบอกว่าวินกับมิกมาตั้งแต่ช่วงช่วงบ่ายไหมเมื่อกี้
ใช่ครับ
ผมว่าผมมาบ่ายสามไปทุกคุณแบบเดินเดินไปทัวร์ทั่ว Central Embassy เลย ไปไหนมาบ้างชอบตรงไหนยังไงบ้างป้ายยาแฟนๆหน่อย
อ่าเดี๋ยวให้มิกป้ายยาดีกว่า
อามิกเชิญนะผมชอบมากคุณพี่โยนมา ลองดูลองดูเผื่อเผื่องานหน้า ผู้บริหารนั่งอยู่ตรงนี้เผื่อ
โอ้
รอบหน้ามา
ฝากด้วยนะครับ ก็ที่ที่ผมเดินสำรวจมาเนี่ยผมชอบที่หนึ่งมากเลยก็คือมีตรงนี้ละที่หนึ่งแล้วก็มีอีกที่หนึ่งคือทางเชื่อมครับทางเชื่อมที่จะไปเซ็นทรัลชิดลม
อ่าใช่
ใช่อันนั้นก็สวยเหมือนกันคนจะไปเช็คอินเหมือนกันใช่ครับ
แล้วก็นอกจากบริเวณนี้แล้วนะ เรายังมีการประดับประดาไฟเนี่ย ยาวไปตรงถนนเพลินจิตตรงนี้กันด้วย สวยมากนะ สามารถแบบมาเริ่มถ่ายรูปกันได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ
เริ่มถ่ายรูปตั้งแต่อยู่ในรถได้เลยอ่ะ
อ่ะได้เลย
ใช่
วิน train น้องมาดีเหมือนกันนะ
ครับรับงานคู่อีกนะครับฝากด้วยนะฮะ
ขายเก่งมากค่ะพี่น้องคู่นี้
แล้ววินไปตรงไหนมาแล้วเราชอบเป็นพิเศษบ้าง
จริงๆผมแอบชอบตรงเขาเรียกว่าเป็นแบบ market ของที่แต่งเป็นคริสต์มาสนะครับอยู่ชั้นห้าใช่คือน่ารักมากๆเลยนอกจากที่แบบเราจะช้อปปิ้งซื้อขนมเนาะเราก็ยังสามารถถ่ายรูปตรงนั้นได้ด้วย
อ๋อด้านบนเนาะ อ่า
เป็นแบบว่า feel คริสต์มาสเลยครับ
ครับผมแล้วมีโปรเจกต์พิเศษพิเศษไหมเร็วๆนี้ที่แบบจะมีโอกาสทำร่วมกันไหนๆวันนี้มามาสองคนแล้วจะมีอะไรพิเศษพิเศษที่แฟนๆจะได้ติดตามทั้งคู่ร่วมกันบ้างไหมครับ
ความจริงตอนนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับเป็นรายการรายการหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับครับ ครับก็เป็นรายการคู่พี่น้องครับก็จะไปทำกิจกรรมกันอะไรเงี้ยครับก็ใครอยากเห็นแบบ
อ่าฮะ
moment พี่น้องก็สามารถไปติดตามดูได้
อ่าจะมีโมเมนต์ทำขนมขนมรสชาติใหม่ๆร่วมกันบ้างไหมฮะ
ครับผม เอ่อถ้าทำขนมเนี่ยจริงๆต้องไปที่ร้านสุรี
อ่า
นะครับมีขนมค่อนข้างเยอะ
ชอบชอบชอบรสไหนเป็นเป็นพิเศษนะแฟน ชอบชอบขนม เราก็เราก็ชัดเจนมากเลยนะอ่ะมาถามวีบ้างดีกว่า ช่วงเริ่มจะ
ค่ะ
festive แบบนี้ละเริ่มปลายปีแบบนี้ละวีมี plan จะทำอะไรที่แบบมีความ festive หรือใหม่ๆ ให้แบบหรือว่าเชิญชวนแฟนๆมาทำกันบ้างไหม
ค่ะก็แป๊บนึงแมลงเกาะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวหลบหันหลังก่อนหันหลังก่อน
ฟังให้ครับ
บ้าจริง
เอ้ย
gentleman ทั้งพี่ทั้งน้องเลย ขอบคุณนะคะ คือคือวีต้องสารภาพก่อนเลยว่าสำหรับวีนะคะ
อ่าฮะ
คริสต์มาสและ New Year เนี่ยเป็นช่วงเทศกาลที่วีรอคอยที่สุดในทุกๆปี
เพราะว่าอะไร
เป็นเทศกาลโปรดมันเป็นเทศกาลแห่งความสุข แล้วเราก็ชอบเห็นไฟประดับประดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเป็น
อ่า
moment ดีๆ ที่จะได้แบบว่าใช้กับครอบครัวเรากับคนที่เรารักกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่ามันเป็น tradition ที่น่ารักในการให้ของขวัญกัน เราก็เลยจะต้องมีการช้อปปิ้ง
อ่ายังไงคุณอยากจะไปช้อปปิ้งอะไรยังไงบ้างเล่าให้ฟัง
ใช่ค่ะ เราเล็งไว้แล้วค่ะ Central Embassy เราเล็งไว้แล้วว่าเราจะซื้ออะไรให้พ่อแม่เราบ้างค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวมาช้อปปิ้งกันเลยค่ะอยากมาซื้อของขวัญนะคะ ก็เรียนเชิญเหมือนกันค่ะ
นี่ขายของเก่งเหมือนกันนะ ไม่แพ้วินกับมิกเลยนะ <laughs> ก็ในนี้มีครบทุกอย่างเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาหารด้านบน rooftop ด้านบนก็โอ้โหบรรยากาศดีมาก
เพราะจริงๆมากินข้าวคริสต์มาสที่นี่ก็น่าจะน่ารักมากๆเลย อันนี้ยังไม่ได้อยู่ใน plan แต่ตอนนี้เพิ่งคิดได้
<laughs>
น่าจะน่าน่าจะมาค่ะ
ศิวิไลด้านบนก็มีแหล่งช้อปปิ้งกันด้วยนะครับผมแต่ว่าเมื่อกี้พูดถึงงานคู่ของวินกับมิกไปแล้ว
ใช่ค่ะ
พูดถึงงานคู่ของวินกับวีบ้างดีกว่า ไปดูเอ็ม
ค่ะ
วี มา
ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับ
เฮ้ยดีนะดีนะ
ใช่ค่ะ
มีแต่คนบอกว่าดีน่ารักมากเป็นมุก
ต้องต้องถามแฟนๆดีกว่าค่ะว่าเป็นไงคะได้ฟังเพลงกันแล้วไหมคะ ชอบมากๆ เอ็ม วี น่ารักมากใช่ค่ะ นี่นะคะคุณวินเขาแบบวันนั้นถ่ายทำด้วยกันมันร้อนมากเลยเนาะแต่ว่าสนุกมากๆใช่นั่งตุ๊กๆกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ใช่สนุกมากสนุกมากทั้งวัน ครับ
ก็สนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดีใจที่ทุกๆทุกๆคนชอบค่ะ
แล้วจะแบบมีอะไรในอนาคตที่มีโอกาสบ้างไหมแบบจะมาร่วมร้องเพลงด้วยกันอะไรแบบนี้มีมี spoil spoil บ้างได้ไหมมีใครอยากดูบ้างไหมสองคนนี้ร้องเพลงคู่กัน
มีไหม
ถ้าเกิดอยากดูขอเสียงดังๆหน่อย
เดี๋ยวต้องรอติดตามต้องรอติดตามค่ะ
มีโอกาสนะมีโอกาสนะครับมิก
มีโอกาสค่ะต้องรอติดตามค่ะ
มิกบ้างนะครับ ตอนนี้จะมีผลงานอะไรกันบ้าง
เออตเออตอนนี้ก็มีรายการรายการรายการกับพี่ชายผมแหละใช่แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวก็มีผลงานอะไรบางอย่างเนี่ยที่เร็วๆนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีผลงานละแต่ว่ายังบอกทุกคนไม่ได้ว่ามันคือผลงานอะไรครับ
ครับผม อ๋อ แสดงเหรอ เป็นแบบการแสดงไหม spoil spoil หน่อยได้ไหมฮะ
ปล่อยไม่ได้ครับตอนนี้
อ๋อ
ใช่
รอไหมรอไหมอะไรนะ
ขอบคุณครับ
เอางี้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 ฝั่งนี้กรี๊ดดังอะมิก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 เดินมาตรงนี้หน่อย ไม่ได้ยินเลยทำไมเบาแบบนี้ ถ้าเกิดรอบหน้า Central Embassy จัดงานแบบนี้อีก มาไม่มา โอเค เอาวิน วินกับวี วินกับวี ฝั่งนี้ก็กรี๊ดดัง เดินไปหาหน่อยได้ไหม
ได้สิคะ
อ่ะเดิน เอามิกมิกงั้น งั้นมิกไปฝั่งนู้นบ้างมิก
อะไรนะไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ฝั่งนี้พอมีทิชชู่ไหมฮะ เออซับหน้าให้ผมนิดนึง
เขาบอกว่าฝั่งนู้นไม่มีทิชชู่แต่มีใจให้
โอ้ย ผมก็มีใจให้เหมือนกันนะฮะ
เอออ่ะน่ารักมากเลย ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามท่านด้วยนะฮะอ่ะเรียนเชิญกลับมาตรงกลางได้เลยนะ
ค่ะ
โอเคนะ เมื่อกี้เราติดสินบนกันอยู่ ห้าร้อยนะ ห้าร้อยนะห้าร้อยนะ คนละห้าร้อยรวยแล้ววันเนี้ย <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่นเอากลับมากันดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้วินก็เป็นเอ่อหนึ่งในคนที่มาเดินเซ็นทรัลเอมบาซีบ่อยๆ มากๆเหมือนกัน
มากๆครับ
ผมเห็นภาพคุณเนี่ยอยู่เต็มบิลบอร์ดไปหมดเลย เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ว่าตอนนี้ทำอะไรกับ Central Embassy ยังไงกันบ้าง
โอ้ยจริงๆก็เมื่อเมื่อตอนบ่ายเนี่ยเพิ่งจะถ่ายเป็นแคมเปญไปครับก็จะเป็นตัววิดีโอที่อยากให้ทุกคนรอติดตามมากเลย
อ่าฮะ
เพราะว่าเราจะพาไปชมสถานที่ต่างๆ
อ่า
ที่เขามี installation แล้วก็
ครับ
decoration ในธีมคริสต์มาสด้วยครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามครับผม
เป็นคอนเซปต์ของ Amazing Central Embassy นั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ต้องบอกว่าน่าจะพอหอมปากหอมคอกันประมาณนี้นะครับ สุดท้ายก็ดีกว่า ไหนๆก็มาถึงช่วง festive ของปีกันแล้ว อยากให้อวยพรแล้วก็ส่งต่อแบบ very warm wishes ตามคอนเซปต์ของ Central Embassy ให้กับทุกคนเลย เริ่มต้นจาก ถ้าเกิดเริ่มต้นจากมิกมิกจะเก่งไหม
Lady first ดีกว่านะ
Lady first ดีกว่านะครับอ่ะวีครับเรียนเชิญนะ
ค่ะ ก็ ก็ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year ล่วงหน้านะคะ วันนี้ดีใจมาก ๆ เลยที่ได้มีโอกาสมางานที่นี่นะคะ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรีมาก ๆ นะคะ กับการเปิดไฟต้นคริสต์มาสนะคะ ก็อยากจะอวยพรล่วงหน้านะคะ ขอให้สิ้นปีนี้เป็นสิ้นปีที่ดีของทุก ๆ คน ได้ใช้เวลาดี ๆ กับครอบครัวนะคะ แล้วก็หวังว่าปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นปีที่ดีของทุกคนเช่นกันค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอเสียงมือกับวิลเลจวอเทียด้วยนะครับอ่ะมองหน้ากันซิใครต่อไปดี
อ่ะเดี๋ยวให้มิกปิดดีกว่าเดี๋ยวผมต่อเลย
โอเค
กดดัน
ครับผมก็อยากจะ Merry Christmas ทุกคนนะครับ แล้วก็ Happy New Year ทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอให้ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับผมใครดีอยู่แล้วก็ขอให้ดีขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ใครเดินทางกลับบ้านเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ
ขอเสียงกับ WIN METAWIN ครับ อ่ะ มิกหันมามองพี่ถึงตาผมแล้วอ่ะ อ่ะเรียนเชิญครับมิกครับ
ครับก็ Merry Christmas นะครับ แล้วก็ Happy New Year ล่วงหน้ากับทุกคนด้วยนะครับ ก็ขออวยพรแล้วกันอวยพรอวยพรแบบจริงจังเลยแล้วกัน ก็ขอให้ปีหน้าเนี่ยทุกคนเป็นคนดีนะครับ
ทุกคนต้องพนมมือไว้
ยังไงนะ
ก็ขอให้ทุกคนเป็นคนดี ได้เจอแต่คนดีๆนะครับ ได้ไปสถานที่ดีๆ เป็นที่รักของทุกๆคนนะครับ ก็ อะไรนะครับ
แม่จะเป็นคนดีลูก
แม่จะเป็นคนดีลูก อ๋อ
แม่
อ๋อ ขอบคุณครับโอ้ใช่ก็ ก็อะไรนะ คิดอะไรก็ได้เขาขอให้ได้สมตามปรารถนา <laughs> อะไรวะเนี่ย
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกเอาใหม่ใหม่สามสองหนึ่งคัดเอาใหม่มา
เอาใหม่ครับ ก็อะไรนะ ก็คิดอะไรนะครับ ก็ขอให้ทุกคนได้ตามสมปรารถนาทุกอย่างเลยนะครับ ก็ใครปีนี้ดีแล้วก็ขอให้ปีต่อไปดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงมือกับมิกเมธา ยอดเยี่ยมมากนะครับ เอาล่ะ น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมีมินิคอนเสิร์ตจาก Village Volunteer กันด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราถ่ายรูปรูปกันก่อนละกันนะครับ ก็เรียนเชิญเลยนะครับทั้งสามท่านตรงกลางเวทีกันได้เลยนะฮะ ถ่ายด้วยกันสองช็อตด้วยกันนะครับช็อตแรกกับ สามท่านที่มาร่วมเปิดต้นคริสต์มาสใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ท้ายกับ Central Embassy Year twenty twenty-five and very warm wishes we welcome Central Embassy เราไหนสามารถยกมือได้เลยนะครับแล้วมองไปทางกล้องนี้ได้นะครับวิดีโอด้านหน้าของเราเลยครับ โบกไม้โบกมือกันได้นะ โอเคครับเรียบร้อยนะครับ ต่อเนื่องเลยนะครับช็อตต่อมาครับขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะครับท่านแรกขอเรียนเชิญคุณณรงค์พิทักษ์นะครับ Managing Director Central Embassy ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับ เอากรี๊ดดังๆให้กับผู้บริหารหน่อยมาทุกคน ขอเรียกเลยครับ คุณจิรวดีทรัพย์นะครับกรรมการและบริหารท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และขอเรียนเชิญคุณชีรินปราชญานุพงศ์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Central Park Services จำกัดขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วย แล้วก็ ท้ายนะครับเรียนเชิญคุณปองนิตเตียยธุรกิจ และคุณพีที่ครับ ให้เกียรติที่ถ่ายรูปกับพวกเราขอเสียงขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับทุกท่านด้วยนะครับ และงานของเรานะครับก็จัดขึ้นยาวๆไปเลยนะครับถึงวันที่ ห้ามกราคมนี้นะครับนอกจาก artwork ที่ installation รอบๆ Central Embassy แล้วก็มีการประดับไฟบริเวณโดยรอบด้วยนะครับ ขอถอยหลังหนึ่งก้าวนะครับก็มี step ใหม่ ขอด้วยครับ การมีการตกแต่งนะครับ Central Embassy กับ Central Embassy Version สอง Christmas ที่พี่วินบอกว่าน่ารักมากๆนะครับก็มีหลอดไฟรวบรวมกันมากมาย Golden House ที่จากการได้ยกฟลอร์โดยการ Massive Greenland Snowman เวิร์กช็อปดูค่าได้แสดงความยินดีด้วยและลักษณะถึงสิ่งแวดล้อมด้วยรวมถึงรับบริจาคเงินให้กับมูลนิธิ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ประเทศไทย Snow Tree Action นะครับในการบริจาคทั้งหมดเนี่ยไปส่งเสริมการพัฒนาแล้วก็ต่อยอดในการแก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับรวมถึงร้านอาหารของเรานะครับ Green Rooftop เนี่ยก็มีสุดพิเศษมีโซนสุดที่สีแดงที่ แฟนคลับที่ชั้นห้าด้วยก็ ด้วยนะครับเรียบร้อยแล้วนะขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยนะครับ ดังอีกดังอีกดังอีกดังเลยครับ ขอเสียงปรบมือกับท่านนะครับ แล้วก็ หลายท่านนะครับ บินแล้วก็วินครับปรบมือ ถ้าเราก็ฝาก Central Embassy กันไปด้วยนะครับก็จะไปนะครับว่าเราจะมีงานที่จนถึงวันที่ ห้ามกราคมคือยาวๆเลยนะครับก็สามารถมาถ่ายรูปกันได้ ฝากแฮชแท็ก ดับเบิลยู ไอ แต่ นะครับ Very Down Wishes Lucas Sanado นะครับแล้วก็ Central Embassy แล้วก็หลังจากนี้ครับอย่าเพิ่งรีบกลับบ้านกันไปไหนนะครับเราจะมีมินิคอนเสิร์ตจาก Village Body ตอนนี้เดี๋ยวให้ทีมเนี่ยไปพักที่บูธนี้ไว้พร้อมกันแล้วก็อยากท่าน enjoy กับงานของเรายาวๆกันไปเลยนะครับส่วนตอนนี้ผมพัฒน์ณภัทรนะครับหมดหน้าที่กันแล้วนะครับขอทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วก็ขอกล่าวว่า Merry Christmas ก่อนเลยนะครับวันนี้สวัสดีครับ